แล้วทุกคนไอ้เต้าวอ้วง แค่จะร้องเพลงให้พี่ๆฟังอะถึงขั้นทาแป้งจ้า <laughs> ก็อย่างว่าแหละด้วยความน้องไม่มั่นใจทุกคนต้องเข้าใจน้องนะ คือแบบว่าด้วยหน้าน้องเป็นสิวนู่นนี่นั่นอยู่ในช่วงการดูแลรักษาอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นปมของเขาอะเนาะเขาต้องแล้วเขาต้องดูดูดีตลอดอะลูกชาย ลูกชายหรือลูกสาวเนี่ยอลิสอืม <laughs> อลิสลูกแม่ นางแบบ คงเหงาแหละบุ๋มว่า อืม ก็เลยมาร้องเพลงให้พี่ๆฟังอะไรแบบเนี้ย ไอ้ต้าวอ้วงก็ได้มาเห็นนางหน่อย อืม น้องมีงานทุกวันอะเหมือนที่น้องบอกอะทุกคนด้วยน้อง น้องมีต้องไปออกรายการนู่นนี่นั่นอีกนะ มีมีงานทุกวันค่ะ ทั้งนุกทั้งปายแหละ คือเนาะ บางคนก็นอยที่น้องห่างกันอะไรอย่างเงี้ย สำหรับบุ๋มไม่นะ ไม่ได้มีความรู้สึกอะไรแบบนั้น ก็คือคนเรามันก็ต้องแยกย้ายกันทำงานนะเนาะ มันไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่ด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ย นุกก็มีสายของนุกปายก็มีทางของปายอะไรแบบเนี้ย มันโอ้ไม่รู้สิ แล้วแต่ แล้วแต่คนจะคิดแล้วกัน คุณจะนอยคุณก็นอยไปเถอะค่ะ เนาะ ตามนั้น
ครับ น้ำจีปีหน ที่มาดิกีตาร์นะครับ นี่ทำไมทาคอไปมันก็ไม่ขาววะ เอาทุกคน ทาคอไปแล้วนะทำไมมันไม่ขาววะ อืมแปลก ทาเหรอกับพวกเขา ก่อนไปทำงานครับทุกคนครับ ก่อนไปทำงานค่ำคืนนี้ มาดีกีตาร์ให้ฟัง วันนี้มีงานทุกวันครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดีพี่ชายสุดที่รักครับที่โอปอสวัสดีครับบอสมาสมัครชกมวยครับโอ้ย เก็บแรงไม่ดีกว่า โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์น้ำครับผม สวัสดีอาจารย์น้ำครับผมยังไม่ได้มีโอกาสไปเลยพี่นงชวนหลายรอบแล้วครับอาจารย์น้ำเจอกันเด้อเจอกันครับอาจารย์เจอกันครับ น้องจะหาเวลาไปหาอาจารย์ให้ได้ แผลหักติดเชื้ออักเสบเจ็บในหัวใจอาย